สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ แอดรู้วันแล้วนะคะ วันของการปล่อย MV เพลงคาวาอี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่างานนี้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอเป็นอย่างมากค่ะ เป็นวันที่จะได้ฟังเพลงเพราะๆสนุกๆแถม MV บอกเลยนะคะว่าฟินจิกหมอนค่ะ ของลูกสาวนะคะ ลูกสาวกับลูกชาย เต้าพี่กับเต้าน้องค่ะ บอกเลยนะคะว่างานนี้สนุกสนานแล้วก็ถูกใจแม่ๆแฟนคลับ FC เป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยได้โพสต์หน้า Facebook ส่วนตัวแล้วนะคะว่าเพลงคาวาอี้อีหลีเด้อปล่อยวันที่ 5 กันยายนนะคะ ลงจอค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเตรียมปูเสื่อปูสาดรอเชียร์ลูกสาวกันได้เลยนะคะ งานนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเพลงนี้นะคะ ลูกสาวตั้งใจมากๆเลยนะคะแถมเต้าพี่กับเต้าน้องนะคะ ได้ไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกันก่อนหน้าที่จะเล่น MV เพลงนี้นะคะทำให้อาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ มองเห็นความสามารถและก็ความน่ารักลงตัวคิกุอาโนเนะนะคะ ที่เต้าพี่กับเต้าน้องมีให้กันและกันค่ะทำให้จับ พี่พีพีนะคะ มาเป็นพระเอก MV เพลงคาวาอี้เลยนะคะ อาจารย์ประจักษ์ชัยตัดสินใจไม่ผิดจริงๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าคู่นี้เคมีเข้ากันมากๆค่ะ น่ารักนะคะขี้เล่นเหมือนกันเลยนะคะ พี่กับน้องค่ะ แถมพี่พีพีนะคะยังเป็นหนุ่มฮอตหนุ่มฮิตด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะทำเอาสาวๆกรี๊ดกร๊าดมีแม่ยกหลายคนแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าน่ารักจริงๆค่ะพี่พีพีขนาดแอดเองยังโดนตกมาแล้วนะคะแอดเองตอนนี้ก็คือสมัครเป็น FC ของพี่พีพีเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยนะว่าคะว่าหนุ่มคนนี้ยิ่งดูยิ่งน่ารัก ยิ่งดูยิ่งหลงค่ะ เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์จริงๆนะคะขี้เล่นแล้วก็มีมาดของผู้นำนะคะ เป็นผู้ชายที่อบอุ่นจริงๆค่ะ ซึ่งระหว่างการถ่ายทำ MV เพลงคาวาอี้ค่ะ พี่พีพีก็ดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยนะคะ เป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆค่ะ เตรียมเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกสาวกันเยอะๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ น้องยูกิเองก็กำลังมีงานหลั่งไหลเข้ามาค่ะ อาจารย์ประจักษ์ชัยและแม่แอนนาจัดคิวงานให้นะคะ อย่างเหมาะสมนะคะ เป็นค่ายไหทองคำที่ปังปุริเย่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะคะ ที่เป็นปีทองของค่ายไหทองคำนะคะ แล้วก็ยิงยาวมาจนถึงปีนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าคิวงานแน่นจริงๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆ คลิปดีๆ จาก Facebook อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำและก็ค่ายไหทองคำด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลูกสาวลูกชายกันเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ